เฮ้ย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  ไอ้หนุ่มทำอะไรหนุ่มทำอะไร โอ้โห กดอัดก็เอาเลยอ่ะ กดอัดก็คือจะขโมยเลยทันทีทันใด สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาขโมยโดยที่ใช้แค่ไม้อันนี้เดียว เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมของกันก่อนนะครับ ก็คืออันนี้เว้ย ไอ้สามอัน สามอันบนเนี่ย เห็นป่ะ ไอ้แถบ ไอ้ speed coin กับไอ้เนี่ย มันจะเป็นอาวุธ ไม่ต้อง rebirth ก็ได้อะ เออ ไม่ต้อง rebirth ก็คือใช้ได้เหมือนกันอันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาขโมยโดยใช้แค่อุปกรณ์ที่ไม่ต้อง rebirth เนี่ยแหละ ผมจะใช้แค่ไม้อันนี้ในการขโมย กอริลลาตรงนี้ แปดพัน นะครับ โอเค ห้าสิบ กว่าวิ อุ๊ย ออกไปแล้ว โอ้โห แบบนี้ผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปตรงนู้นนะครับ เป็น อ้าว นี่บ้านผม บ้านผมนี่หว่าเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีใครมาขโมยเลย <laughs> ลืมล็อกบ้าน โอ้โห เกือบดีนะยังไม่โดน หรือว่าโดนไปแล้วไม่รู้ตัวนี้ โดนไปยังวะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย อืม อะไร มองหน้าทำไม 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 มองหน้าก็ไม่ต้องขยับทั้งนั้นอะ มองหน้าก็ไม่ต้องขยับเลย มองหน้าก็ไม่ต้องขยับกันอีก โดน โดน อุ้ย มันติดแถบอยู่มันเดินได้ยังไงอะ โอ้โห โคตรโกงเลย เออ เออ ไอตัวนี้ก็โดนเหยื่ออารมณ์ อันนี้เหยื่ออารมณ์ อืม โดน โดนต่อ โดนต่อหนักๆ เฮ้ยน่ะ มันโดนแถบแล้วมันเดินได้ยังไงวะ เฮ้ย เขาอัปเดตเหรอ โดนติดกันไม่ได้อย่างงี้เปล่า ต้องซื้อแท็บใหม่เลยอย่างงี้ เนี่ย อย่างเราจะรังแกคนนี้เว้ย รังแก พอออกมา พอออกมาก็โดนต่อ เอ๊ อืม อืม โดน โดนแบบสองจังหวะ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วมันขโมยเสือ มันขโมยเสือผม มันขโมยเสือผม อืม มีคนขโมยเสือผมนะครับ มีคนขโมยเป็ด ขโมยเป็ด ขโมยเป็ดเหรอ เป็ด ขโมยเป็ด อืม ขโมยเป็ด ขโมยเป็ด อูฐ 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 อื้อหือ โอ้ย ใคร ใคร โอ้โห มีขโมยเสือ อืม โอ้โห มีเกอร์ โอ้โห มีก่อน <laughs> โอ้ย อันนี้บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย บ้านมันอยู่ไหนวะ อ่า บ้านหลังนี้แน่เลย ออกไปแล้ว ออก ออกไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไอ้ข้าง โอ้โห ไอ้บ้านหลังนี้ข้างบน ข้างบนบ้านมันน่ามาก ข้างบนบ้านมันน่ามาก โอเค ไอ้ข้างบนนี้น่าอยู่ครับทุกคน รอ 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 รอจังหวะดี รอจังหวะดีๆ เดี๋ยวก็เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะครับผม แล้วก็วางแท็บเลย รีเซ็ตตัวละ เฮ้ย ขโมยอะไรยากขนาดนั้นวะ เฮ้ย เฮ้ย บ้านใครเนี่ย บ้านใคร เอา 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 เผลอ เผลอพลาด เอา เผลอพลาดอย่างงี้ เผลอพลาดอย่างงี้ก็โดนสตรอเบอรี่โดฟามิงโก้เลย
Strawberrelli Flamingelli.
สตรอเบอรี่โดฟามิงโก้ โอ้ย สตรอเบอรี่โดฟามิงโก้เล
Strawberrelli Flamingelli.
ย สตรอเบอรี่ <laughs> เอาแล้วไง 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 บ้านใครไม่รู้ขอหยิบนกขุนทองไปแล้วกัน
Perochello Lemonchello.
หยิบนกขุนทองมาแล้ว เรียบร้อย หยิบนกขุนทองมาแล้ว หยิบอีก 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 อีของเต็ม ของเต็ม ของเต็ม มาแล้วครับผมได้มาแล้วครับตัวแรก แล้วก็ขายทิ้ง ตัวที่หนึ่งแล้วนะ ตัวที่หนึ่งแล้วนะ อุ้ย คือคิงคองตัวนี้น่ามาก คิงคอง เคเค จะจะแอบตรงนี้นะครับ แอบตรงนี้ แล้วก็รอ รอจังหวะเขาเผลอนะครับ แล้วก็เสร็จผมก็นั่นแหละ สี่สิบวิ สี่สิบวิ บ้านผมกี่วิวะแป๊บนึง อืม อุ๊ย โอ้โห ไอ้นี่ใครเนี่ย เอ้ย ซื้อของก่อน ซื้อของ โอเค ซื้อของครับ แล้วก็ อุ๊ย ชิบหายแล้วบ้านผมโดน บ้านผมโดน อืม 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 มีอีกไหม มีใครขโมย โดนไปแล้วเหรอ บ้านผมโดนไปแล้วเหรอ โดนไปยัง อันนี้บ้านโดนไปยัง ยังใช่ไหม ยังไม่โดนใช่ไหมบ้านผมเนี่ย ยังไม่โดนขโมยใช่ไหม <chuckles> มีตัวไหนหายไหมเนี่ย ดูดิ
Pero
ไม่มี ไม่มี โอเค ไม่มีตัวอะไรหายนะครับตอนนี้ โอเค โอเค อืม อืม ผมอยากเอาของทั้งหมดไปบูลลี่มันมากเลย แต่ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ผิดคอนเซปต์เรา รอทุกคนรอ อืม จะมาตีทำไมเล่า มาตีทำไม
Gorillo Watermelondrillo.
ไปแล้ว โกลีโดลอเตเวลอน ไปแล้ว ต้องอ้อมนะ ต้องอ้อมทุกคน ต้องอ้อม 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 อ้อม ต้องอ้อมไป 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 เนียนๆ อ้อมไปเนียนๆ อ้อมไปเนียนๆ นี่แหละ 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 ตรงนี้แหละ ตรงไปที่บ้านเรา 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 ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปแล้ว เข้าบ้านไปแล้ว อ้าว หยุดเลย กอริลล่าวอเตอร์เมลอน ตัวนี้แหละ โคตรแพง ขายตัว legend ทิ้งดีกว่า ได้ตัวดีมาแล้วตอนนี้ ฮ่าฮ่า ไอ้น้อง อันนี้เอาทิ้งไป ไอ้คนนี้แหละที่มันชอบปล่อยผึ้งใส่เราอะ แต่เราขโมยคิงคองมันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา legend ไปด้วย รออีกห้าสิบกว่าวิเท่านั้นทุกคน อ๋อ สองคนนี้มันเป็นเพื่อนกัน โอเค โอเค เอา เอาไปแล้ว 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 โอเค มันย้ายบ้านนะครับทุกคน มันย้ายบ้าน ได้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  บ้านหลังนี้ก็ได้ บ้านหลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาขโมยนะครับผม ไอ้ตัวนี้มันห่วงนัก มันห่วงนัก เอา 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 ใครมันยิงผึ้งวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เออ อืม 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 โดนเลยแล้วกัน
Perochello Lemonchello.
โดนเลยแล้วกัน โดนเลยแล้วกัน อุ๊ย บ้านหลังนั้นนะครับทุกคน รอ รอ <chuckles> จะเล่นให้หมดบ้านเลยน้อง นี่ สิบเก้าวิ สิบเก้าวิ สิบเก้าวิเท่านั้น สิบเก้าวิ บ้านผมเหลืออะไรวะ สามสิบสอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สิบเก้าวิ สี่ สาม สอง จังหวะมันเผลอ มันเผลอทุกคน จังหวะมันเผลอ
Lionel Cactuseli.
ไปแล้ว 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 อย่า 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 เข้ามา โอ้ เออ happy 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 จริงๆ happy จริงๆ happy จริงๆ โดนหมดบ้านเลย โดนหมดบ้านเลย รอนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาแซลมอนตัวนี้ไปด้วยนะครับ แมวแซลมอนตัวนี้ไปด้วย
Glorbo fruttodrillo.
รอ รอ ทำเป็นยืน เอ เอฟ เค ไว้ดีกว่า
Brr brr patapim.
<laughs> ทำเป็นยืน เอ เอฟ เค ไว้เว้ย เฮ้ย โกรธโกรธเอ้ย อย่าเผลอละกัน อย่าเผลอละกัน สี่ สาม สอง สอง สิบวิ สิบวิ สิบ เตรียมนะทุกคน เตรียมนะทุกคน เอานะ ไป
Trulimero Trulicina.
โอ้โห <laughs> มันล็อกบ้านก่อนอ่ะ โอ้ เสียดาย ตะกี้นี่มีใครเคี้ยวข้าวเสียงดังหรือเปล่า มันได้ยินเสียงผมอะตะกี้ แต่บ้านหลังนี้นี่อะไรไม่รู้ หยิบมาก่อนดิ
Salamino Penguino.
หยิบมาดิ หยิบมาดิ เฮ้ย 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 ชิบหายแล้วเสือผม เสือผม โอ้ ช่างเหอะ ไม่ได้แล้วว่ะทุกคน เสือผมโดนว่ะ เสือผมไม่ทันว่ะจริงๆ โอ้ เสียดาย บ้านผมโดนขโมย <laughs> เจ็บใจยิ่งนัก โอ้โห ข้าเจ็บใจจริงๆ เออ โดนขโมยเสือ โอ้ กลับตามทันหนออันนี้ มันไม่มีอะไรตีเลยวะ เอ้า ไม้เบสบอลผมไปไหนวะ ไม้พังเหรอ หนึ่งก็ โอ้โห แป๊บนึงทุกคนไม้ผมพัง หาไม้ไม่เจอแล้วเนี่ย ต้องซื้ออันนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าเราจะใช้อันนี้แทนไม้เลยแล้วกันนะ โอเค ไอ้หนุ่มคนนี้ รอด้วยทุกคน สอง หนึ่ง
Burbaloni luliloli.
รอ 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 สิบวิ ไม่เป็นไร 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 โอ้ยไปบ้านมันแล้ว ไปบ้านมันแล้ว ไปบ้านมันแล้ว <laughs> บ้านผมเหลือกี่วิวะ โอ้ย พวกนี้มันก็ขยันจริงๆ เออ นี่ โอ้ บ้านผู้หญิงคนนั้น อืม เอาไปให้หมด
Trulimero Trulicina.
เอาไปให้หมด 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 ไปให้หมดเลย เอาไปให้หมดเลยอีกสามสิบวิอ๋อ ชิวๆ ชิวๆ สามสิบวิขโมยชิวๆเลย
Perochello lemonchello.
เอา เอา ไอ้นี่ เอา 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 ทำทำไมเนี่ย เอา มานี่ มานี่ มาขัดขวางด้วย มาขัดขวางซะด้วย อา อืม ตายซะเนี่ย โอ้โฮ มันมีคนจ้องบ้านผมเยอะเกิน โอ้โฮ เสือแหว่งเลยเนี่ย เสือแหว่งเลย แป๊บนะ ไอ้ตัวนั้น ผมโกรธมาก ผมโกรธมาก อยากเอาคืนว่ะ ผมว่าผมทำได้เว้ย เอาจริงๆป่ะ ผมจะเล่นมัน ไอ้ตัวน่ะ ผมขออนุญาตซื้อของเต็มสูบเลย ผมจะเอามัน มันโดนผมแน่ ไม่มีทางที่จะรอดไปได้ ผมจะซื้อของเต็มสูบแล้ว ผมไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ขอร้องละ ขอให้ผมได้แก้แค้น ขออนุญาตเลยละกัน ขออนุญาตเลยละกัน <laughs> ไอ้ดูมันหน้ามืดแล้ว มันหน้ามืดแล้ว โอ้ ไม่นะ ไม่นะ มันเอาของเต็มมาแล้ว มันเอาของเต็มมาแล้ว ใครจะหยุดมันอยู่เล่า ทีนี้ใครจะหยุดมันอยู่เล่า กี่วิว่าบ้านผมกี่วิวะ บ้านผมห้าสิบเก้า บ้านมันน่าจะยังไม่นานแล้ว เดี๋ยวเราลองปก <laughs> เดี๋ยวเราล็อกบ้านเสร็จปุ๊บเราไปบ้านมัน น่าจะไม่นาน มาเล่นผิดบ้านแล้ว อุ๊ย บ้านหลังนั้น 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 เอา เอานี่ดีกว่า เอานี่ดีกว่า
Cavallo virtuoso.
โอ้ โอเค เราเข้าไปสักประมาณ ห้า วิ ห้า วิเราเข้าไป อ้าว โอ้โฮ พลาดเลย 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 <laughs> โคตรหน้าแตกเลย อุ๊ย อื้อฮือ อา ได้ดิ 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 ได้เล่นดิเงี้ย ได้เล่นเลยไอ้หนุ่ม มันขโมยแต่บ้านผมไอ้ตัวเนี้ย มันต้องโดนผมแล้วตัวเนี้ย มันเริ่มกลัวแล้ว มันเริ่มระแวง มันเริ่มเครียด มันเริ่มคิดแล้วแบบว่า อุ๊ย อุ๊ย บ้านหลังนี้เขาขโมยได้เออ ผมทำแล้วเจ็บ เจ็บ เจ็บใจ เจ็บใจเล่น เจ็บใจ เล่น เจ็บใจ <chuckles> เตรียมนะครับทุกคน เตรียมนะครับทุกคน เข้าไปในบ้านแล้วกด
Tigrilini Watermelini.
โดนผม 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 โดนผมเลย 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 อุ๊ย เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ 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 เดี๋ยวพอแข็งเสร็จใช่เปล่า ผมวางแถบ มันจะโดนนานมากกว่าเดิม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เราจะเข้าไปในบ้านนาย โอเค เข้ามาแล้วทุกคน เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรารอเว้ย อ้าว ชิบหายแล้วบ้านกู อ้าว อ้าว ชิบหายแล้ว บ้านกูโดน โอ้โฮ โดนไปกี่ตัวเนี่ย ให้ตายเถอะ อ้าว ทำไม อ้าว ทำไมของหายอะ อ้าว ทำไมวะ เฮ้ย ทำไมจู่ ๆ ของหายเองแบบนี้มัน <chuckles> อะไรวะเนี่ย เนี่ยซื้อไปแล้ว อ้าว งงมาก งงเกิน งงเกิน ว่าไงจ๊ะ เฮ้ย เนี่ย จ ของมันหายเอง งง งง หายหมดกระเป๋าแล้วเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ทำไมของมันหายหมดกระเป๋าแล้วมันคืออะไร มันบั๊กเหรอ โอ๊ย ผมไปขโมยไม่ได้หรอกว่ะ เอา อ้าว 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 มันไปไหนแล้วอะ
Berber.
อ้าว มัน Rebirth ไปแล้ว โอ้โฮ มันกด Rebirth เลยทุกคน โอ้โฮ ไอ้หมวกนั้นมันกด Rebirth ไปแล้ว ผมขโมยคืนไม่ได้แล้ว ตัวหายหมดแล้ว โอ้โฮ แล้วของก็หาย อะไรเนี่ย ของมันหายไปได้ยังไงวะ งง แล้วผมตีมันยังไงทีเนี้ย ไอ้ผมว่ามันจะเกินไปแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะเกินไปแล้ว มา มันต้องโดนของมันบ้างมา มา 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 มานี่ นี่
Rhino Tosterino.
เฮ้ย ๆ ๆ ทำไมวะน่ะ ทำไมวะน่ะ ผมใช้ของไม่ได้อะ ผมตีไม่ได้อะ งงว่ะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย นี่มันบั๊กอะไรวะเนี่ย งงเกิน อ้าว บั๊ก เกมบั๊ก อ้าว งี้ผมก็กันโจรไม่ได้สิ คือหมายคำถามเต็มหัวเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกมบั๊ก อ่า ซื้อนี่มา เนี่ย อ้าว อา ๆ ซื้อ ซื้อ Taser อันนี้มา อะ เนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ย เนี่ยหายอีกแล้ว อ้าว โอ้โฮ ผมงง ผม ผมท้อไปหมด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย โอ้โฮ
Loli.
วันนี้ภารกิจก็คือ ก็ ก็สำเร็จแหละ ผมว่าเราก็ได้ตัวนี้มา เออ แต่เราก็เสียเสือไป แต่ <chuckles> <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกเว้ยเออเออไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเท่าทุนเท่าทุนนะเจ๊าๆกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันครับ